สวัสดีครับ กระบะ ISUZU เข้ามาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว X Series นะครับ ตัวพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเพิ่งเข้ามานะครับ สีขาวนะครับ สีขาวโลโก้สีแดงนะครับ คันนี้ปี 16 นะครับ เกียร์มากับเกียร์ manual 6 speed นะครับ ตัวยกสูงนะครับ Highlander และสภาพรถเนี่ยสวยมากนะครับ สวยมากเลย และบอกเลยว่ารถเดิมๆ สภาพเดิมนะครับ สีขาวนวลๆ smart cab มี roll bar มาให้ครบๆนะครับ แม็กเดิมนะครับแม็กเดิมยางเดิมสภาพแท้ๆนะครับรถเดิมๆไม่มีดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับใครหาอยู่นะราคาไม่ถึง 400,000 นะครับคันนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจรีบทักรีบโทรหาเป้ด่วนๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว X Series นะครับปี 16 นะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวสีเทาดำนะครับสเกิร์ตรอบคันจะได้เป็นสีเทาดำตัดกับขอบสีแดงแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนี่เดี๋ยวก็ล้างคาสปาขัดให้นะครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับนี่คือรถเพิ่งเข้านะครับ รถเพิ่งเข้านะครับรถบ้านนะครับคันนี้ก็คัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้ลูกค้าแล้วใครสนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับสภาพรถเดิมสวยนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วเลยเยิ้มนะครับตัวนี้นะครับ ตัวล้อเนี่ยจะบอกว่าสภาพยังใหม่กริบเลยนะครับได้นะครับขอบ 16 นะครับขอบ 16 ยางปี 22 ก็ยาง 2 ปีนะครับก็เปลี่ยนยางมาแล้วบรรยากาศเหยียบจะได้เป็นตัวสี two-tone ดำปัดกระเทานะครับ กระจกมองข้างนะครับก็ได้เป็นตัวสีโทนเดียวกับตัวรถเลยนะครับ กระจกด้านหน้านะครับนี่สภาพไม่แตกไม่ร้าวนะครับสวยๆใสเดิมๆนะครับใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ สภาพสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับเรียกว่าน่าใช้เลยคันนี้ roll bar ด้านหลังติดตั้งมาให้ครบๆแล้วนะครับ คราวนี้อย่ามาดูโครงสร้างครับตรวจให้หมดเช็คให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทนะครับหูจับนะครับมีตัวนี่ มีคราบหน่อยคราบเลยเดี๋ยวขัดออกให้นะครับนี่บอกเลยขับปุ๊บใส่วิ่งเลยตรงนี้นะครับ รถก็เดี๋ยวต้องมีเก็บรายละเอียดให้นะครับ โครงสร้างรถเดิมเห็นไหมครับเดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับดูเลยเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะครับขอบประตูเดิมนะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ช่อง cool box มีให้ครบแบบนี้นะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะครับไม่ต้องเป็นอาร์สปอตดูเลยครับเรียงชัดคมแบบนี้ทุกจุดทุกเม็ด นี่แหละครับแบบนี้สวยๆเลยนะครับเป็นอาร์คเดิมเป็นอาร์คแท้นะครับรถเดิมๆไม่มีน้ำท่วมนะครับ เบาะนะครับนี่มีรอยตรงรอยแตกธรรมดานะครับรถปี16เนาะเดี๋ยวจัดการให้ใหม่นะไม่ต้องห่วงนะครับจัดการให้ใหม่นะครับ เกียร์ manual 6 speed มีกล้องให้ครบนะครับมีกล้องถอยให้ครบเลย สภาพเดิมสวยนะครับสวยเลยคันนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ตัวถังเดิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับดูได้เลย รถสภาพเดิมสวยพร้อมใช้นะครับ สภาพเดิมสวยพร้อมใช้เลยนะครับใครหาอยู่รีบทักรีบโทรหาเป้นะครับ 0947894848 นะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ไฟเบรกนะครับเป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวกับหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับก็เป็นไฟเบรกไฟถอยเนาะก็ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับ กันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบกล้องถอยมีมาให้ครบๆเลยนะครับ แม็กไนเนอร์สภาพใหม่กริบเนียนนะครับ มาดูด้านท้ายตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับไม่มีอ้าไม่มีแตกไม่มีช่อมไม่มีทำไม่มีชนนะครับซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับตามคอนเซ็ปต์เป้นะครับนี่เดิม นะครับ อีซูนะครับช่วงล่างนะครับก็จะนิ่มกว่าพวกรีโวนะครับเนี่ยช่วงล่างแหนบมี 4-5 อันแบบนี้นะครับสภาพเดิมที่คือรถยังไม่ล้างนะครับ ก็เห็นสภาพดิบแรกรับเลยนะครับ คัสซีต่างๆก็มีตัวกันโคลนให้นะครับ roll bar เป็น two-tone เทาดำตัดกับขาวนะครับก็เรียกว่าสวยใช้ได้นะครับสมัยที่มีมาให้นะครับมีมาให้นะครับ กระจกเป็นไฟฟ้า2บานแล้วก็พับไฟฟ้านะครับได้ด้วยโอเคสวยนะครับ กุญแจนะครับได้มาทั้งหมด2ดอกนะครับทั้งหมด2ดอกนะแบบนี้เลยนะครับสวยกริบนะครับ แบบนี้ครบนะครับ จอมีให้นะครับ เดี๋ยว เหยียบเบรกกด push start ปุ๊บ รอดูนะครับ ขออีกทีนึงนะครับ อ้าวไม่ติดเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอเซตแป๊บนึง ลืมไปว่าต้องเหยียบคลัตช์นะเพราะรถมีคลัตช์นะครับลืมนะครับ มีจอให้มีกล้องให้นะครับกล้องหลังมีให้ครบๆแบบนี้นะครับ ไมล์ก็อยู่มา 160,000 โลนะครับ 160,000 โลนะครับราคาก็ 389,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับประมาณ 7,000 7,500 ประมาณนี้นะบวกลบนะครับ สภาพรถโดยรวมคือถือว่าสวยเลยนะครับ ไฟไลท์มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ กล้องถอยก็มีนะครับตรงกลางก็มีที่คงที่วางของให้ครบ นะครับรถนะครับเป็นรถน่าจะเป็นรถคันนี้รถบ้านนะ สภาพถือว่าสวยเลยสวยใช้ได้นะครับ หัวลงหัวน็อตดูดิครับเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับคราวนี้เดี๋ยวขอไปดูพวกแก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้าเครื่องหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับขอดูหน่อย ด้านในเปิดมานะครับสติกเกอร์บอกว่านี่คือของเดิมนะครับเดิมๆนะ ฝากระโปรงเดิมขอบเดิมนะครับนี่เดิมๆหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยโอเคเจ้าของก็ดูแลสวยนะครับแบบแผ่นเพจตึงๆสภาพกริบเลยนะครับโอเคใช้ได้นะครับคันนี้ รถก็เดี๋ยวลองล้างสปานะครับ 389,000นะครับราคานี้ถือว่าสวยเลยใช้ได้นะครับใครสนใจ add ไลน์มา สนใจโทรมาที่เบอร์ 0947894848 add ไลน์ดีทักมาหากันได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว X Series ปี 16 นะครับราคานะครับ 389,000 ถือว่าราคาถูกเลยนะครับจับต้องได้นะครับเกียร์ manual 6 speed มีกล้องหลังให้ครบแบบนี้นะครับใครสนใจ add ไลน์มาทักมาสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ